เซนยาง มิสแกรนด์ฮ่องกง
สวัสดีค่ะ มาพบกับข่าว ดารานะคะ มิสแกรนด์ฮ่องกง 2021 กินโชว์บนเวที ได้ใจแฟนนางงามเต็มๆ เรียกได้ว่าเธอมาเพื่อเป็นตำนานของวงการนางงามจริงๆ สำหรับเซนยาง มิสแกรนด์ฮ่องกง 2021 ฉีกทุกกฎความเป็นนางงาม จนตอนนี้เธอกลายเป็นขวัญใจของแฟนนางงามชาวไทยจำนวนมาก โดยเฉพาะล่าสุดเมื่อวันนี้ 30 พฤศจิกายน บนเวที มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2021 รอบโชว์ชุดประจำชาติ เซนยางมาในชุดติ่มซำ อาหารที่เป็นเอกลักษณ์ขึ้นชื่อของฮ่องกง แต่งานนี้จุดพลิกที่ไม่ธรรมดา เพราะเซนยางเธอกินโชว์บนเวทีอย่างอร็ดอร่อย เรียกเสียงฮือฮากันทั้งงานเลยทีเดียว สำหรับเซนยางผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลในนามเขตบริหารพิเศษฮ่องกง อายุ 28 ปี ส่วนสูง 171 เซนติเมตร เดิมทีเป็นนางแบบ และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท จากมหาวิทยาลัยกลาสโกว์ จากสหราชอาณาจักร
Dress. Miss Grand Hong Kong would like to share a lot of dim sum with her new Miss Grand family and friends. Also, with those who are starving in unfair violence. Warm dim sum can be shared to create happiness and fullness and warmth. Miss Grand Hong Kong.